นะครับคืนนี้ค่ำคืนนี้นะครับเรามาดูการตกหมึกกันนะครับ นี่กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก อ้าวเงียบเลยครับมาแล้วครับตัวหนึ่งนะครับสาวได้สาวไอครับวันนี้ น้องเล็กนี่เงียบไปเลยครับ แชมป์นะครับ มาแล้วครับแชมป์มาแล้วครับหนึ่งตัว เบรกพี่ใหญ่นะครับอยู่นู้นใกล้ๆนะครับ พี่ใหญ่ไปกบรัศมีน้องเล็กหมดปะวะน่ะ
บอยจะวิ่ง บอยจะวิ่ง บอยบอย ได้วิ่งอยู่หลังกอง บอยเร็วมาก
เงียบไปแล้วครับท่าน ฝากกล้องมาหมดโปรโมชั่นนะครับผมต้องปิดกล้องแล้วนะครับ
ต้องกดกล้องแล้วครับทีนี้
อืม
นี่ไงพี่ใหญ่ได้แล้วนี่
พี่ใหญ่ได้แล้วครับไปดูพี่ใหญ่นะครับไหน โอ้โหลูกหมึกครับน้องเล็กกำลังสาวขึ้นมาอีกตัวนึงครับ อ่าของเนป๊อปครับไอ้ป๊อป
หล่อตายต่อยไอ้ปูเนี่ยกินทุกคันนี่เนี่ย
กินทุกคันแล้วโอ้โหนั่นจะสิสงสัยมันแพ้กล้องว่ามันเขินว่ะ เดี๋ยวป๊อปมาดูครับนู่น
แม่งเท่ได้สองตัว
มาอีนี่สองครับเกี่ยวคู่โอ้โห
โอ้ยนี่เทพกว่า ติด
ครับขึ้นมาแล้วครับ
ปลาแม่งไม่กินเลย
ส่วนบนโต๊ะนะครับนั่งเสื่องเรือนั้นพี่รองนะครับกำลังตกหมึกกะเพราอยู่นะครับ
สีส้มกับสีเหลือง
เสื้อสีส้มๆนะครับ มาอีกแล้วครับ ขยับเปลี่ยนมุมดูดิครับ เปลี่ยนมุมนี้น่าจะกินดีกว่า
ไอ้จิ๊กมึงเลยเชื้อเต็มหมดนะนี่
เอา เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเปลี่ยนเว้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
สองอันเลยเออสองมือเลยเต็มหมดแล้ว อะไรอ่ะเอากินแล้ว
เอากินแล้ว
เอาเอา
อ้าวอ้าวดูแชมป์นะครับดูแชมป์
สองอันเลย โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเทพไหมล่ะ
โคตรเทพอ่ะ
เทพขิงขิงครับ แต่ไต่กระโดดลงมาแล้วครับตอนนี้กระโดดลงมาจากเวทีนะครับตอนนี้ ไม่ให้น้ำพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยง อ่านี่มีอีกตัวแล้วครับ
ปั๊บเลย แต่เด็ดจะนั่งกระยิกกระยิกกระยิกอยู่
ส่วนคนนี้นะครับตกหมึกแก้มตุยแล้วครับทีนี้ ฝั่งนู้นยังไม่โดนนะครับน้ากับเรานะครับ ยอมไม่ต้องลึงนะยอมสิบเมตรพอ
สองสามเมตร
โอ้ ไอ้กูหมาไม่ได้หรือว่าเล่นมาก่อนอยู่หรือว่า
โอ้ อย่าเล่นไอ้เด่น ผมไม่ใช่ผู้ต่อสู้เลยมาคุย
เอาซะ
อย่าไปเล่นตรงนู้นดีกว่าตรงนี้เล่นยากกว่า
โอเคครับ
โอ้ยนาทีสองทีไปเลยไหม เอาเลยกับลูกทีม
ขอเพียงคอยนี้เดี๋ยวไปดูในผลงานในบอลกันก่อนนะครับ ไปได้สักกี่หน่วยแล้วตุ๊ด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 ตามมาเลยตามเลยครับ โอ้โหนะครับมืดตึบครับเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่าจะเห็นอยู่นะครับคือหมึกนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ
เอาดินเลยนะดินเลยอยู่หกสิบ
ว่ายน้ำมันอยู่นะครับ วาซาบิดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคครับไม่กินแล้วครับอิ่มแล้วนะครับ มานี่อีกตัวนึงครับโอ้นะครับไปครับปล่อยครับ เขียวแวบครับ